สวัสดีชาว Ts Mobile ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนายบาสเกนเช่นเคย และวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกๆคนนะไปดูรีวิว patch update ประจำวันที่ 24 มีนานะครับ ต้องบอกเลยว่า มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยนะครับ พร้อมกับ 3 กิจกรรมใหญ่ๆนะ แล้วก็นี่นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือกิจกรรม dungeon รายวันใหม่นะครับ เข้ามาใหม่เลยนะ สำหรับ dungeon กิจกรรมนี้นะครับ เนี่ยไอ้กล่องนั้นนะคือกล่องรางวัลของใหม่เลยนะ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ตลอดนะ มันอยู่เฉพาะช่วงกิจกรรมนี้ต้องบอกเลยว่าของมันดีมากๆนะครับ เนี่ยของในกล่องเนี่ยนี่คือของในกล่องนะครับ ที่เราจะสุ่มได้ เห็นไหมว่า 8% ไอ้ห่อเขียวๆด้านบนน่ะคือของรางวัลที่ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะ ดูนะว่าของรางวัลข้างในเนี่ยเป็นอะไร นี่นะครับ อันนี้คือของรางวัลภายในกล่องนะครับ แล้วมันสุ่มแค่ 8% น่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว นะ แล้วก็ dungeon นี้ ลงได้วันละ 1 ครั้งนะครับ นะ แล้วก็เราสามารถ reset ได้อีก 1 ครั้งโดยใช้ทอง 10 ทอง พอเราเข้ามาใน dungeon นะครับ เราก็จะเจอตาแก่ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการกด quest ที่ขวามือเลยนะ มันก็จะมาคุยกับไอ้แก่ๆนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินตาม quest ไปเลยนะ จะมีการต่อสู้ข้างในภายใน dungeon นะครับ ประมาณ 5 จุด ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เอาขุนสายกวาดมานะ กวาดทีเดียวก็ผ่านแล้วนะครับ ตายหมดแล้วนะ เลือดพวกนี้น้อยมากนะครับ พอผ่านเราก็จะได้เห็นไหมกล่องของรางวัลนะครับ ได้ครั้งละ 3 กล่อง แล้วก็ช่วงกิจกรรมเนี้ยเราจะได้บัตรอวยพรวันเกิดมังกรเนี่ยแถมมาด้วยอีกนะ เอาไว้แลกของนะครับ ของดีมากเลยนะสำหรับแพทนี้นะครับ นั่นแสดงว่าถ้าเราลงฟรี1ครั้งนะ เราก็จะได้ 3 กล่อง แล้วถ้าเรา reset นะครับ โดยใช้ 10 ทอง เราก็จะได้อีก 3 กล่อง รวมเป็นเราได้เบ็ดเสร็จวันละ 6 กล่องนะครับ เอาไปสุ่มกันให้ หนำใจเลยนะ ให้ได้ยันตีบวกเยอะๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมบอสโลกนะครับ บอสโลกทางไต้หวัน <laughs> ทำการยัดบอสตัวใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ เพราะมันแบบ มันเหมือนจะน่ารักก็น่ารักนะครับ ดูอ้วนๆตะมุตะมิดีนะ ต้องบอกเลยว่าบอสตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เห็นมันไม่ได้ใหญ่แค่ตัวนะครับ แต่ว่า มันพกปืนเลเซอร์มาด้วยนะครับ เห็นไหมครับพ่นออกมาจากปากอ่ะ แบบว่าโอ้โหอลังการมากเลยนะครับ แล้วบอสตัวนี้มันไม่ได้มีแค่ปืนเลเซอร์นะ มันยังมีสับสนนะครับทำให้เราเนี่ยติดสับสนนะ มันจะกระทืบเท้าลงดินนะครับ แล้วเราก็จะติดสับสนนะครับ ซึ่งป่วนทีเดียวนะ มันก็เป็นการสกัดเราไม่ให้ได้แต้มเยอะนะครับ การจะตีบอสให้ได้แบบ 300K 400K แบบนี้มันก็จะทำไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่ามันจะติดสับสนแบบนี้แหละ ต่อมานะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้ผมชอบมากๆเลยกิจกรรมอวยพรวันเกิดมังกรนะครับเพียงแค่เราเข้ามาใน dungeon นะครับแล้วเดินเข้าไปคุยกับมังกรเลยนะ ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับแล้วก็ Happy Birthday นะครับเราก็จะได้ลูกท้อใหญ่มานะครับมาไว้สุ่มของนั่นเองนะของรางวัลก็เราสามารถที่จะ สุ่มเอาไอ้ กล่องของขวัญเนี่ย สามารถไปแลกของได้อีกนะครับของรางวัลได้อีกต้องบอกเลยว่าของรางวัลดีมากนะ สามารถแลกได้ที่ฟังก์ชันหีบ login นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับกิจกรรมเหมือนกับปีที่แล้วไม่มีผิดเลยภายในงานวันเกิดมังกรเนี่ยให้เราเดินวนหานะครับเราจะเจอศัตรูภายในงานนั่นก็คือไอ้เจ้างูนี่เองนะ ไอ้เจ้างูเนี่ยเราฆ่าให้ได้10 ครั้งนะครับเราก็จะ drop เกล็ดงูมาแล้วเราก็เอาเกล็ดงูเนี่ย ไปมอบให้มังกรนะครับจำนวน10อัน เราก็จะได้ลูกท้อเล็กกลับมาเป็นรางวัลตอบแทนนะครับ ผมชอบมากเลยลูกท้อเล็กจะบอกว่าตอนผมดองไว้เปิดตอนจบกิจกรรมนะ เชื่อไหมมันทำให้ผมแบบมีเงินต่อมีทองต่อชีวิตได้หลายหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะ <laughs> ถึงมันจะดูน้อยนะแต่ว่ามันก็แบบ ชื่นใจนะครับมีทองเข้ามาในตัวนะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับแล้วก็รับทอง2เท่านะอันนี้จำกัดเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเติมยอดเท่าไหร่ขอให้คุณทุก ขอให้ทุกคนคิดดีๆนะครับแล้วค่อยเติมเพราะมันคูณแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม cashback นั่นเองนะครับเพียงเรามีการใช้จ่ายนะครับ ทุกๆยอดการใช้จ่ายของเราเนี่ย มันจะคืนทองให้ 10% ของยอดการใช้จ่ายในวันนั้นๆนะ สะสมได้สูงสุดทั้งหมดนะครับ7วันนะครับภายใน7วันนี้คุณจะใช้จ่ายไปกับอะไรก็จะได้คืน 10% นะครับของยอดทอง ประจำวันที่เราใช้นะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมรีเตาทองนะครับ รีเตาทองรอบนี้ต้องบอกเลยว่าไต้หวันใจป้ำมากนะเพราะเอาม้วนขุนพลมาให้พวกเรา ได้รีหากันนะครับเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิโป้ นะ หวังหยวนจี หวังอี้ เหวินหยาง หลิวปัง นะครับแล้วก็สุดท้ายหานสิ้นนะครับซึ่งทั้ง6ตัวนี้สามารถรีหาได้ในเตาทองนะครับ มาเฉพาะม้วนนะอย่าไปรีผิดนะครับรีที่เป็นเตาม้วนนะครับ มีเฉพาะม้วนนะเอาไปอัพดาวให้เป็น15ดาวกันทุกคนเลยนะครับ บอกเลยว่า status เนี่ยจาก10ดาวไปจนถึง15ดาวเนี่ยมันบวกแบบเกือบ100แต้มเลยนะครับจากที่ผมบวกเปโกมาในคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับที่ผมบวกให้ดูนะ แล้วก็ ถ้าเรารีเตาทองนะครับ ใช้เหรียญจำนวน100เหรียญ ไปจนถึง150เหรียญเราจะได้ ใบเลือกอาวุธ ขุนพลเมตา 2.0 นะครับนั่นก็คือมีกวนอูมืดนะมีหานสิ้นมีหลิวปังแล้วก็มี เซี่ยงอวี่นะครับแม่ทัพเซี่ยงอวี่นั่นเอง นะ ซึ่งถ้าเราหมุนจนครบ150 ครั้งนะใช้เหรียญรีเตาทอง150 ครั้งเราจะได้ อาวุธเนี่ยของใครสักคนหนึ่งเป็นบวก1เลยนะครับการันตีบวก1เลยเพราะว่ามันได้มา2อันไงเป็นใบเลือกนะ เจ้าของใครก็คิดให้ดีๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็น dungeon ต่างมิตินะครับ dungeon ต่างมิติ ในกิจกรรมรอบนี้ทางไต้หวันได้ขยายเวลานะครับจากเดิมปกติ120นาทีหรือ2ชั่วโมงนะครับเพิ่มเป็น240นาทีหรือ4ชั่วโมงนะครับอยู่กันให้จุใจเลยนะใน dungeon นะครับ เอา EXP รัวๆเลยนั่นเท่ากับว่าถ้าเราเอาตัวเข้ามายืนใน dungeon นี้เฉยๆนะ แค่4ชั่วโมงอ่ะถ้าเป็นคนจุติ3เราจะได้ค่า EXP ยืนเฉยๆนะครับวันละ 1,800,000 นะผมลองคำนวณละ แล้วก็ถ้าเป็นผู้เล่นที่ ยังไม่จุติ3น่าจะได้หลัก ประมาณล้านกว่าๆนะครับเพราะว่าเยอะกว่านะมันจะเด้งทีละ 6,000 แต่ถ้าจุติ3แล้วมันจะเด้งทีละ 4,500 นะก็จะได้เยอะกว่านิดนึงนะครับ คุ้มนะคุ้มมากไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆได้ EXP วันละล้านนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเขาจะมาปั้นตัวละครใหม่เนี่ยโอกาสนี้คือโอกาสของคุณแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราไปตีมอนนะครับเราก็จะมีโอกาส drop เค้กนะครับเค้กวันเกิดมังกรนั่นเองซึ่งมันจะช่วยเพิ่ม HP แล้วก็ SP เต็มให้กับเรานะครับแนะนำให้หาให้ได้เยอะๆนะเพราะมันจำเป็นมากนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้แล้วก็ยัง drop อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือการ์ดอวยพรวันเกิดมังกรนั่นเองอันนี้ก็ drop เช่นกันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่า drop ยากนิดนึงนะ วันหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ทด test นะครับว่าวันหนึ่งมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ drop ยากจริงๆนะครับหล่นยากนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในกิจกรรมสุดท้ายกันนะครับที่เข้ามาใหม่เลยนะใหม่สดๆซิงๆเลยเป็นกิจกรรมวันอีสเตอร์นะครับไข่อีสเตอร์นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในกิจกรรมวันไข่อีสเตอร์แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมีประวัติความเป็นมาเป็นไปอยู่นะ คือวันอีสเตอร์เนี่ยมันจะเป็นวันที่พระเยซูคริสต์นะครับทรงคืนพระชนม์ นะเป็นหนึ่งในเทศกาลของศาสนาคริสต์นั่นเอง นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ในวันนี้จะเป็นไข่นะครับมันแสดงถึงการเกิดใหม่ของพระเยซูนั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาใน dungeon นะครับ จะเห็นว่าคนเยอะมากเลยนะ อันดับแรกนะให้เราคุยกับตัวแร่สีฟ้าๆนี้นะครับ ซึ่งพอเราคุยนะครับ เนี่ย มันก็จะมาลงโชงเชงนะครับแล้วก็ถามเรานะครับให้เราตอบไปเลยนะครับข้อ1นะครับต่อมาคำถามที่2นะครับให้เราตอบไปที่ข้อ2นะครับมาลงโชงเชงนะครับผ่านแล้วนะครับ เราสามารถกดที่ quest ได้เลยนะครับอันนี้ให้เราเคลียร์ quest ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะหลง ถ้าเป็น quest ภารกิจมันจะอยู่อันสุดท้ายเลยนะไม่ต้องเลื่อนหาอะไรให้มันยากเลยนะนี่นะครับเราก็กด quest นะมันก็จะเดินไปคุยกับแร่สีแร่ทองแดงต่อนะครับ สำหรับแร่ทองแดงนะคุยไปมาลงโชงเชงนะครับคำถามแรกนะครับให้เราตอบที่ข้อ3นะครับ แล้วก็คำถามที่2นะครับ ตอบที่ข้อ2นะครับเราก็จะผ่านนะครับเราก็กดที่ quest อีกนะครับเราก็จะมาคุยกับแร่นะครับแร่เขียวนั่นเองนะ มาลงโชงเชงนะครับเราก็ตอบข้อ1นะคำถามแรกแล้วก็คำถามที่2นะครับตอบข้อ1เช่นกันนะครับ เราก็จะสำเร็จภารกิจแล้วเห็นไหม เย้อันนี้ทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไม่ใช่วันละครั้งนะทำได้ครั้งเดียวแล้วก็คือจบไปเลยนะครับ quest นี้ตอบคำถามแร่นั่นเองนะครับ ของรางวัลต้องบอกเลยว่าเด็ดดวงมากนะครับทุกคนดูนะครับหินตีบวก นี่อันนี้เลยที่ผมอยากได้นะครับข้างในยังมีของแบบ เลอค่านะครับ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะนี่ใบเลือกอาวุธนะครับ ใบเลือกนะครับย้ำนะว่าใบเลือกนะ จำเป็นมากเลยนะครับของชิ้นนี้ต่อมานะครับอันนี้คือเสร็จ1ภารกิจแล้วนะต่อมาให้เราคุยกับปลาตัวเย่าสี ตัวนี้นะครับ สีออก น้ำตาลน้ำตาลเนอะ นั่นแหละช่างมันเถอะ นะเขาก็จะบอกให้เรา ไปหา อะไรอะ หาไข่อีสเตอร์นะครับเนี่ย quest มันก็จะขึ้นมาตรงเนี้ย เราต้องหาไข่อีสเตอร์ให้ได้10ลูกนะ ซึ่งไข่อีสเตอร์มันเป็นหน้าตาไงเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่ อันนี้คือไข่อีสเตอร์นะครับทุกคน ซึ่งเราจะต้องเนี่ยหาคู่กับซาลาเปานะครับแล้วก็เอามาแลกของนั่นเองทีนี้ผมแนะนำให้รับ quest ให้หมดนะครับเราจะได้หาทีเดียวแล้วก็ส่ง quest ทีเดียวเลยนะครับคุยกับปลาตัวเย่านี้เขาจะให้เราหาไข่อีสเตอร์ ต่อมาคุยกับปลาตัวเย่าสีฟ้าๆนี้นะครับ ปลาตัวเย่าฟ้านะ เขาจะให้เราหาหมั่นโถนั่นเองนะครับนี้มันก็จะขึ้นมาอีก20ลูกนะครับหาหมั่นโถให้ได้20ลูกต่อมาให้เราคุยกับปลาตัวเย่า อะไรอะมองไม่เห็นปลาตัวเย่าแดงนะครับนี่ ปลาตัวเย่าแดงเขาจะให้เราไปแลกกล่องอีสเตอร์มาให้เขานะครับเราก็รับ quest เลยนะกล่องอีสเตอร์ที่เราจะต้องแลกก็ทั้งหมด10กล่องนะครับกล่องอีสเตอร์หาได้จากไหนนะครับก็หาได้จากนี่แหละ นะ เนี่ยโดยการที่เราไป หาไข่อีสเตอร์แล้วก็หาหมั่นโถนะครับแล้วเอามาแลกกล่องอีสเตอร์อันนี้ก็จะสำเร็จภารกิจที่3นะครับ สำหรับปลาตัวเย่าตัวนี้นะครับ ซึ่งให้เราเดินวนนะในการหาพวกนี้เดี๋ยวเราจะเจอเองนะครับนี่เดี๋ยวผมเดินวนให้ดู พอเราเดินวนนะครับเราก็จะเจอกับกระต่ายเราก็ตีธรรมดาไปเลยนะครับ ตีธรรมดาไปนะครับ นี่ นะครับตีเสร็จเดี๋ยวมันก็จะ drop ซาลาเปาไม่ก็ drop ไข่อีสเตอร์มานะครับ แค่นั้นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายให้เราคุยกับปลาตัวเย่าเขียวตัวนี้นะครับ ซึ่ง เขาจะอารัมภบทว่าไข่ของเขาอ่ะถูกขโมยไปนะครับแล้วก็มีการทำให้ไข่อ่ะ เปื้อนนะครับไข่มันเปื้อนไข่อีสเตอร์มันเปื้อนทำให้เขาเนี่ยจำไข่ไม่ได้ นะครับจึงอยากให้เราช่วยนะครับ เราก็จะต้องตอบคำถามเขาให้ได้นะครับ เนี่ย คำถามที่1เนี่ยให้เราตอบข้อ1นะครับ ต่อมาอันที่2ก็ให้เราตอบข้อ2นะครับ ต่อมาอันที่3ก็ให้เราตอบข้อ3นั่นแปลว่าคุยกับปลาตัวเย่าเขียวให้ตอบ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกนะครับ นี่สำเร็จภารกิจแล้วครับทุกคน แล้วก็ ภารกิจในดันเนี้ยมันทำได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ มีอันเดียวที่ทำได้ทุกวัน อันที่ทำได้ทุกวันคือปลาตัวเย่าตัวนี้นะครับ ทำได้ทุกวันวันละ1ครั้งนะครับให้เรามารับ quest กับปลาตัวเย่าตัวนี้นะจะสามารถทำได้ทุกวัน นะครับ นอกนั้นทำได้แค่วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ซึ่งยังไม่เคยมีใครได้เล่นนะก็เพิ่งได้เล่นกันวันนี้แหละ นะ แล้วก็ในส่วนของ สัตว์ขี่ใหม่สัตว์ขี่ใหม่ก็เป็นตัวบอสตัวใหม่เลยนะที่เข้ามาเนี่ยผมโคตรอยากได้อ่ะเนี่ย มันน่ารักนะวะ อยากได้อ่ะแต่กลัวเปิดแล้วแบบเฮ้ยถ้าไม่ได้ทำไงอ่ะ <laughs> แล้วก็แฟชั่นใหม่ก็ถือว่าเท่ทีเดียวนะเห็นไหม นึกว่าคูลาม่าในคนเก่งฟ้าประทานนะครับแซ่กุหลาบโจ๊ะ โอ้โหเท่มากเลยครับทุกคน แต่อาวุธไม่เท่เท่าไหร่นะโอเคสำหรับ patch update ประจำวันที่24 มีนาก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมคิดว่าขุนพลตัวใหม่น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะในส่วนของจางเหลียงนะผมคิดว่าคิวต่อไปต้องเป็นจางเหลียงแน่นอนนะเข้ามา เราก็คิดว่า น่าจะเป็นขุนพลธาตุลมนะเพราะว่า เขาเอามาเปรียบกับขงเบ้งนะสองตัวเนี้ย คนละยุคสมัยก็จริงแต่ว่าเป็นกุนซือที่เก่งกาจเช่นกันนะผมคิดว่ามาธาตุลมแน่นอนนะ มาล้มขงเบ้งแน่นอนนะออกจากเมตา นะ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย